สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นไงบ้างคะ ปีใหม่ไปเที่ยวกันที่ไหนกันบ้างเอ่ย อ่า คิดว่าหลายคนคงได้ไปเที่ยวสนุกสนานกับครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในวันแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในหน่วยที่มีชื่อว่า วันเด็กวันครูนะคะ เรื่องราวที่เราจะเรียนก็คือ หนึ่ง วันเดือนปี วันเด็กวันครูว่าตรงกับวันไหน สอง ความสำคัญของวันเด็กวันครู สาม การปฏิบัติตนในวันเด็กวันครู สี่ ประโยชน์ของวันเด็กและก็วันครู สุดท้าย ห้า กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันเด็กวันครูนะคะ เด็กๆพร้อมจะเรียนหรือยังคะ อ่า วันนี้นะคะ วันอังคาร เราก็จะเรียนกันในเรื่องวันเดือนปีของวันเด็กวันครู เด็กๆทราบไหมคะ วันเด็กตรงกับวันไหนเอ่ย ปีนี้ อ่า วันเด็กเราก็จะนับเอาวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมเป็นวันเด็กนะคะ ปีนี้ก็จะตรงกับวันที่ แปดนะคะ เสาร์วันเสาร์ที่แปดของเดือนมกราคมจะเป็นวันเด็กนะคะ เสาร์ที่หนึ่งคือวันที่หนึ่งมกราคม เสาร์ที่สองที่จะถึงก็คือเสาร์ ที่แปดมกราคมก็จะเป็นวันเด็กของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อ่า ส่วนวันครู วันครูก็จะตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีก็จะเป็นวันครูนะคะ เพราะฉะนั้นวันเด็กก็เสาร์นี้นะคะ เสาร์ที่แปดมกราคมนี้เป็นวันเด็ก เด็กๆทราบหรือยังคะว่าคำฝันวันเด็กว่ายังไงกันบ้างเอ่ย อ้าว คำฝันวันเด็กของปีนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มอบคำฝันวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม เอาเด็กๆอ่านตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม รู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ เป็นคำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เด็กๆก็ไปท่องเอาไว้นะ วันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเด็กแห่งชาติสำหรับปีนี้นะคะ คุณครูอวยพรก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้ววันเสาร์นี้เป็นวันเด็กนะคะ เด็กๆไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย